สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สะพานลอยฟ้า อยู่แถวแถวสะพานพุทธ เราจะพาไปชมสะพานลอยฟ้า ว่าจะเป็นอย่างไรความสวยงามของสะพานลอยฟ้า ไปชมกันเลย ฟ้าม
ที่ไร้แสงไฟ
นี่คือทางขึ้น โอ้โห
เพียงใจ ที่ไม่เคย
แค่ทางขึ้นนี้ก็สวยอยู่นะ นี
แม้ลม่แรงจะพัดซัดส่ง
ว้าว จะเป็นอย่างไรเนาะข้างบน
พอยังยืนตรง เพื่อคน ข้างหลัง
ข้างบนจะเป็นอย่างไร
คำว่าพอ
นี่มีป้ายด้วย
ท้อไม่ได้ แม้หัวใจ
ป้ายเขาเขียนบอกว่า
เหนื่อยสักเท่าไหร่
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
จะสู้ แม้ฟ้ายังไม่เปิดใจ
เราจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
แค่เห็นรอยยิ้มลูกพ่อก็ยอมทุกอย่าง
ภาษาไทยยังไปไม่รอด แล้วภาษาอะไรจะเป็นภาษาอังกฤษ
มือที่อยากกรานจากวันวาน
ให้ชมดอกไม้แล้วก็ต้นไม้
เป็นหลักมั่นให้ฝัน
ดอกไม้สวยๆ
ลูกเดิน แม้ไม่มีคำ เราเขียนไว้ในเธอแต่หัวใจพอนั้นยิ่งใหญ่กว่าใคร
คือสวนหย่อมลอยฟ้า ก็เรียกสวนหย่อมลอยฟ้า
คำว่าพอ
ว้าวบรรยากาศข้างบน
ท้อไม่ได้ แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่
พร้อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา
จะสู้ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แค่เห็นลูกก้าวไป พ่อก็พอใจ
มีผู้คนมาถ่ายรูป
แล้ว
ดอกไม้เยอะแยะเลย แล้วพอขึ้นไปด้านบนจะ
แม้บางครั้ง น้ำตา
ถ่ายให้ดูว่าความสวยงามรอบๆจะเป็นอย่างไร
จะไหล แต่ไม่มีวันจะล้มลง เพราะคำว่าพอ ท้อไม่ได้ ขอสู้ต่อไป เพื่อคนที่รักสุด ใจ
ฝั่งนู้นสะพานพุทธ
บนถนนที่ไร้แสงไฟ เพียงใจ
พร้อมกับบรรยากาศ
ที่ไม่เคย
ฟ้าครึ้มๆ
แม้ลมแรงจะพัดซั ส่ง พ่อยังยืนตรงเพื่อคน
บรรยากาศดีมาก
ข้างหลัง
เหมาะสำหรับมาเดินพักผ่อน
คำว่าพ่อ
โดยที่
ท้อไม่ได้
มีทั้งรถ มีทั้งเรือ
แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่
มีทั้งคนเดิน ข้ามสะพาน บรรยากาศ
จะสู้
ครบวงจร
แม้ฟ้ายังไม่เปิดใจ แค่เห็นรอยยิ้มลูกพ่อก็ยอมทุกอย่าง
แล้วก็ เห็น วิวทิวทัศน์ได้อย่าง เต็มตา
ที่อยากร้านจะพ้นวาง
เพราะว่าจะไม่มีต้นไม้ใหญ่บัง
เป็นหลักมั่น ให้ฝันลูกเดิน
มีแค่ต้นไม้เล็กๆ
แม้ไม่มีคำว่าฮีโร่เขียนไว้ในเธอแต่หัวใจพ่อนั้นยิ่งใหญ่กว่าใคร
ดูวิว เราจะขึ้นมุมสูงอีกมุมหนึ่ง
คำว่าพ่อ
เราจะขึ้นมุมสูง
ท้อไม่ได้ แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ จะสู้ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แค่เห็นลูกก้าวไป
บรรยากาศด้านบน
พ่อก็พอใจแล้ว
กับมุมสูง
แม้บางครั้งน้ำตา จะไหล แต่ไม่มีวันจะล้มลงไป เพราะคำว่าพ่อ ท้อไม่ได้
บรรยากาศสวยมาก
ขอสู้ต่อไป
มีดอกไม้ด้วย
เพื่อคนที่รักสุด ใจ
ดอกอะไรไม่รู้ ไม่รู้ชื่อเลยว่าชื่อดอกอะไร ที่นี่สวยงามเป็นอีกแบบ
บนถนนที่ไร้แสงไฟ มีเพียงใจ ที่ไม่เคยยอม แม้ลมแรงจะพัดซัดส่ง แต่พอยังยืนตรงเพื่อคนข้างหลัง
มีดอกไม้ให้ชม ก็แบบ
คำว่าพอ
พักผ่อนหย่อนใจไปในตัว
ท้อไม่ได้
หลังจากเครียดๆในการทำงาน
แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ เพื่อลูกจะสู้ แม้ฟ้ายังไม่เปิดใจ แค่เห็นรอยยิ้มลูกพ่อก็ยอมทุกอย่าง มือที่อยากกรานจากวันวาน
เลิกงานมาเดินชม
เป็นวัดมั่น ให้ฝัน
อดอกไม้
ลูกเดิน แม้ไม่มีคำว่าฮีโร่เขียนไว้ในเธอแต่หัวใจพอนั้นยิ่งใหญ่กว่าใคร
ตอนเดินกลับ
คำว่าพอ ท้อไม่ได้ แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ เพื่อลูกจะสู้ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แค่เห็นลูกก้าวไป พ่อก็พอใจแล้ว
มีที่นั่งด้วยทุกคน
แม้บางครั้งน้ำตา
นี่ ที่นั่ง
จะไหล
นั่งพัก เวลาเดินมาเหนื่อย
แต่ไม่มีวันจะล้มลงไป
ก็มีที่ให้นั่งด้วย เออมี
เพราะคำว่าพ่อ
ฝั่งนี้ก็มี
ท้อไม่ได้
นั่ง
ขอสู้ต่อไป
หลบร่มนี่
เพื่อคนที่รักสุด
หลังคา เวลาขึ้นมาแล้วเวลาฝนตกก็หลบได้
ใจ
แดดร้อนก็หลบได้ มีครบ ดอกไม้จักดอกเงี้ยงบุนี่ ดอกหลายสายพันธุ์ เราไม่รู้นี่ดอกสีเหลืองๆ ดอกไม้สีแดงเราไม่รู้ชื่อ
ถนนที่ไร้แสงไฟ มีเพียงใจ ที่ไม่เคยยอม
คือสวนหย่อมลอยฟ้า
แม้ลมแรง พัดซัดส่ง ยังยืนตรงเพื่อคนข้างหลัง คำว่าพอ ท้ ไม่ได้ แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ เพื่อลูกจะสู้ แม้ฟ้ายังไม่เปิดใจ แค่เห็นรอยยิ้มลูกพ่อก็ยอมทุกอย่าง มือที่อยากกรานจากวันวาน เป็นหลักมั่นให้ฝันลูกเดิน แม้ไม่มีคำว่าฮีโร่เขียนไว้ในเธอแต่หัวใจพ่อนั้นยิ่งใหญ่กว่าใคร คำว่าพ่อ ท้อไม่ได้ แม้หัวใจ จะเหนื่อยสักเท่าไหร่ เพื่อลูกจะสู้ แม้โลกจะไม่เข้าใจ แค่เห็นลูกก้าวไป พ่อก็พอใจแล้ว